ใช่ไม่สตรีมนาน มันเกือบเกือบเป็นร้อยเลย พอเรา สตรีมไงก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สตรีมยังไงก่อน <laughs> สตรีมเกมไม่ได้ สตรีมไลฟ์แทนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าทำอะไร คลิปนี้ สวัสดีนะครับผม <laughs> เออหน้ากากสวย ขอบคุณครับ โอ้ ฟ้าร้องนะเนี่ย นี่ผม นี่ผมแบบ ไป รบกวนใครหรือเปล่าเนี่ย เปล่าหรือเปล่าครับเนี่ย สวัสดีครับ ใช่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  ฝนตกหนักจัดแฉด ตอนแรกก็คิดว่า Five Nights Freddy อยู่ข้างหลัง ผมเริ่มจากการเปิดคลิปยังไงนะ คือ <coughs> คือผม สารภาพว่าผม ทำอะไรไม่เป็นเลย ไม่ได้ผมไม่ได้สตรีม อ่า อืม จำผมได้ไหม ใครนะ เดี๋ยวไปดูแป๊บ <laughs> หน้าจอดับ ช่องไหนอะ ใครนะ ผมเริ่มจากการเปิดคลิปยังไงก่อน ทำอะไรดี อ้าว อ้าวเหรอครับ อ๋อ สวัสดีครับ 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 โอ้ เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อช่องจนผม ผมจำไม่ได้นะเนี่ย จำไม่ได้จริง เพราะแบบ เดี๋ยวนะ ที่ผมกำลัง โอ้โห ช่องใหม่ ช่องใหม่ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วย ยินดีด้วยครับผม <laughs> เออ ผมไม่ได้ทำคลิปมาเนี่ยแบบ กี่คลิปแล้วนะ เท่าที่จำได้ ไหนไหนไหน ผมขอดูหน่อย คือแบบ โอ้ โอ้โห my god โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ผมดองไว้แปดคลิปเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะแนะนำตัว <coughs> แนะนำตัวยังไง เพราะว่า ผมไม่ได้สตรีมนานแล้ว ตั้งแต่หนึ่งเดือนแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ยินดีด้วยครับผม ยินดีด้วย คือ ผมก็ไม่ได้ค่อยเข้ามาดู YouTube อ่ะ อย่าฟ้าลงนะ <sighs> ช่วงนี้ฟ้ามาแรง เที่ยงคืน โอ้ เอาซะผมจำไม่ได้ว่า เอ้ย ช่อง ช่องไหน เปลี่ยนชื่อจนผมจำช่องไม่ได้ <laughs> เริ่มจากการเปิดช่อง เอ้ย เปิดสตรีมเนี่ย ผมก็งงๆแบบงงงวยมากว่า เอ้ย จะมีคนจำผมได้ไหมนะ เออ ไหน ไหนดูสิ
อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองแล้วหรือเปล่านะครับก็
<laughs>
เหมือนเดิมไปแหละนะ
สุดยอด สุดยอด
สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนที่มาดูแล้วก็ย้อนหลังด้วยนะครับไม่มีใครมาดูเลยสักคน ยินดีด้วย
เหงาเหมือนกันเลยครับ <laughs> มีคนจำผมได้ปะเนี่ย ไม่ได้ไม่
ผมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ
เกมก็ไลฟ์ไม่ได้ เพราะว่ามัน เอ่อ ผมจำคีย์ stream ไม่ได้ ผมจำผมจำคีย์ stream ไม่ได้เพราะว่า ผมไม่รู้ว่า สตรีมยังไงแล้ว เพราะว่าผมเอ่อ <laughs> ผมจำ stream ไม่ได้แล้วผมทำอะไรไปบ้าง
ผมว่าตอนนี้แพ้แน่
<laughs> กลัวผมกลัวฟ้าข้างหลังอะตอนเนี้ย ที่ stream อยู่ตอนนี้นะ ผม stream อยู่ตอนเนี้ย แล้วก็จะกับตรงโน้นอีก วิธีการใส่ไมค์ของผมก็จะถูกวิธีหน่อยก็คือแบบ <laughs> โอ้ Free Fire สุดยอดอยู่นะ สุดยอด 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 ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอทุกคนนานมากเลย แล้วผมไม่ได้ทำคลิปนานเช่นกัน เพราะขี้เกียจส่วนหนึ่งก็คือแบบ คลิปดอง คลิปดองมันมีนะ แต่ผมไม่ค่อยอะไรของมันเท่าไหร่ มามามาไหนๆก็เข้ามาแล้ว ผมแปะย้อนหลังเลยแล้วกัน สำหรับคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับ ก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผม ช่องนี้เป็นช่องที่เกี่ยวกับ เหมือนผมนี่แหละที่ผมแบบมา stream ส่วน stream โง่ๆ แล้วก็ คือห่างหายจาก YouTube ไปนานเหมือนกัน ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เริ่มเนี่ย เริ่มไม่ชินกล้องละ ที่จริงก็ไม่ได้ชิน ที่จริงก็ ไม่รู้ดิ <laughs> สอนหน่อยครับ อืม ที่จริง ที่จริงมันจะ มัน stream ได้นะ ถ้าแบบมีกล้องตรงเนี้ย ถ้ามีกล้องตรงนี้มัน stream ได้เลย มันจะ มันจะถามว่า เออ ให้ ให้ stream เลย เลยไหม มันจะให้ถามซ้ำสอง สองครั้ง ซึ่งผมก็ <laughs> เปิด เปิด stream เปิด stream อย่างนี้เลย คน คนที่มาดูย้อนหลังเนี่ยคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ย คือทั้งคลิปเกม Free Fire หรือไม่ได้คลิปเป็นคลิปเกมต่างๆ
เฮ้ย
ผมก็ <laughs> ไม่ ไม่ได้ทำเลย เนี่ย ที่จริงมันมีนะโทรศัพท์ โทรศัพท์มีให้ทำมีอยู่แต่ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาโปรแกรมไหนไปถ่ายคลิป รวมกับชาวแก๊ง รวมกับ
ชนะเฉย
ชาวคณะ แล้ว แล้วก็ แล้วก็ระหว่างที่สตรีมอยู่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วย คิดถึงทุกคนมากเลย แต่แค่ไม่ได้แบบมานั่งสตรีมอย่างนี้ อย่างนี้ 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 แทบไม่ได้มานั่งสตรีมเลย เศร้า ช่วงนี้ ช่วงนี้ผมก็ติดเกมด้วย แล้วก็ทำอะไรไปด้วย มันหลายๆอย่างก็แถมจะแต่งเพลงด้วย ซึ่งจะโดนลิขสิทธิ์ ต้องไปขอ เอ่อ เจ้าของลิขสิทธิ์ ระหว่างที่หายไปนี่ก็กำลังทำเพลงอยู่
เฮ้ย ไม่วะ
ฝันดีครับ ฝันดีครับผม ฝันดีนะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสนะครับ มานั่ง <laughs> มานั่งคุยสตรีมด้วยกันอย่างนี้นะ ผม ผมเขินจริงเนี่ยเวลาออกมาออกสตรีมแล้วก็มานั่ง เฮ้ยจริงอ่ะ เอ้ย สุดยอด ยังมีคนดูสตรีมผม เดี๋ยวถ้าผมสตรีมได้ เดี๋ยวผมจะสตรีมเกมไปด้วยแล้วกัน แต่ว่ามันจะไม่มีหน้าผมนะ เพราะว่าทั้งโทรศัพท์เอ่ย ทั้งอะไรเอ่ย มันยังไม่ มันยังไม่พร้อม ก็ <laughs> เขิน เขินตัวเองนะเนี่ย เวลามาออกมานั่ง เอ้ย ทุย ออกมาสตรีมอย่างเงี้ย ผมดูสตรีม ผมดูสตรีมแล้วก็ดูคลิปตัวเองทุกวันก็ขำ ขำอยู่นะว่า เออ ผมทำคลิปไปได้ยังไง ก็อย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดของผมด้วยนะครับ คลิปล่าสุดเป็นคลิป คลิปที่ผม นั่นแหละ ยังไม่ได้ใส่ขอบตาดำ ก่อนจะนอน อายุเท่าไหร่ครับ อิอิ อืม อายุเท่าไหร่นะ ผมอายุเท่าไหร่นะ ให้เดา ให้เดา ผมให้เดาว่าผมอายุเท่าไหร่ ผมให้เดาว่าผมอายุเท่าไหร่ ถ้าตอบผิดผมถึงผมถึงจะเฉลย แต่ถ้าตอบถูกเป๊ะๆเกือบละเกือบละ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ่า <laughs> โอ้ย ตัวเอง ไม่ได้มาสตรีม ยังไงเนาะ อายุสิบเจ็ด ใช่ครับ กำลังจะเข้ากำลังจะ อายุสิบแปด ในเดือนไหนไม่รู้ผมก็ไม่ได้นับเดือน ปกติอยู่ในบ้านไม่ได้สตรีม เล่นแต่เล่นแต่เกมส่วนมาก น่ากลัวนะเนี่ย ผมอายุสิบเจ็ดนะครับผม ฝากก็ฝากไปติดตามอีกครั้งหนึ่ง ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามกด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม ใครที่มาดูย้อนหลังก็ นั่นแหละ ขอบคุณคนดูสองท่านด้วยนะครับ รักรักมากๆเลยนะ เพียงแต่ผมไม่ไม่ได้เข้ามา คือผมก็สิบหกกำลังจะสิบเจ็ด โอ้ อายุห่างผมแค่นิดเดียวเอง <laughs> โอ้ แต่ว่าตัวสูงตัวสูงกว่าผมเยอะเลยนะ ตัวสูงกว่าผมเยอะ ผม ไม่รู้สิ แต่อย่างน้อยก็ผมก็เห็นตัวจริงแล้ว ถือว่าสูงกว่าผมใช้ได้เลย <laughs> อ๋อ คิดถึงทุกคนจัง แต่ทุกคนไม่อยู่ครบกันทุก แต่ทั้งทุกคนแล้วก็ทั้งทีมไม่ไม่อยู่ครบ มีน้องที่เล่น Roblox เอยทั้ง เอ่อ League of Legends เอย มาไม่ครบเลย เสียดาย ทีมมาไม่ครบตี้ อ่า ก็ฝากถึงน้องๆ <coughs> เสลดติด โอเค ก็ฝากถึง ตี้ของผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปแล้วก็ ว่างๆจะสตรีมเกมให้ ช่วงนี้ผมก็กำลังจะ คือกำลังจะทำคลิปแล้วก็สตรีมด้วย เพราะว่าช่วงนี้โควิดมันก็ผ่านไปหลายวัน ผมก็รอแค่ไปเรียนตอนเนี้ย คิดถึงทุกคนนะ แล้วก็คิดถึงช่องที่ ที่ทำด้วยกันนะครับ cover ด้วยกัน คิดถึงมากๆเลย ไม่ได้เจอกันนาน สบายดีกันทุกคนนะครับ <laughs> ผมว่าทุกคนก็น่าจะสบายดีแหละ เพียงแต่ผม ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีเวลามาแบบมานั่งสตรีมอย่างนี้ รักทุกคนนะ อยู่กับผมไปนานๆด้วยล่ะ สัญญาจะทำคลิปลงให้ได้ อืม ยังไงอะ เอาเป็นว่าก็ใครที่นอนแล้วก็ฝันดีนะครับ ส่วนผมก็จะไปกินข้าวแล้ว แล้วก็น่าจะลองเปิดสตรีมใน Facebook ดูนะครับ ส่วนใครที่อยากจะตามไปที่ Facebook หรืออยากจะติดตามเฉยๆ ก็ Facebook ก็จะตามเหมือนชื่อ Channel ของ Channel นี้นะครับ Channel นี้ ตามไปดูได้นะครับ หรือหรือถ้าอยากเห็นผมแบบถอดหน้ากากแบบเนี้ย ไปดูที่ Facebook ได้ เพราะผมก็ลงเยอะเหมือนกัน ช่วงนี้ทำตัวเป็นบอท โอเค ในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้ว ผมจะก่อนไปก็อ่าสดชื่น สดชื่นมากเลย เป็นไง นี่คือผมให้เห็นแค่ตรงนี้ตรงเดียว เพราะว่าผมตัดผมมันอาจจะแบบ ยังไงล่ะ ยังไงก็อย่างนั้นแหละ นะ ให้ดูแค่ในคลิปนี้คลิปเดียว คลิปต่อไปก็จะ <coughs> คลิปต่อไปก็จะใส่หน้ากากแล้วนะครับ มีเจ้า เจ้าเดียวนะครับ ที่ใส่หน้ากากแบบเนี้ย แล้วผมใส่ออกไปข้างนอกก็มีใส่บ้าง <laughs> เผื่อจะมีสักคนจำผมได้ว่า เอ้ย ไอ้ ไอ้เนี่ยมัน ไอ้เนี่ยมันใส่นี่ว่า ไอ้คนนี้นี่หว่า มันใน YouTube นี่หว่า แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมกันด้วยนะ โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย โอเค ให้ดูแค่นี้พอ ก่อนอื่นเลย ขอภา ขอคาบไมค์แป๊บ แล้วก็แชร์ไปที่เฟซหลักของตัวเอง แฟนเพจด้วย โอเคโอเคโอเค ก็ นอนด้วยนะ พักผ่อนให้เยอะด้วย ไว้ผมจะ มาสตรีมใหม่ละกัน ไว้จะมาสตรีมใหม่นะครับ ค่อยโพสแล้วกันนะ แล้วก็เลือกปกด้วย โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่ เข้า คลิปนี้หึ เป็นอะไร อ๋อ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกด subscribe ในช่องผมด้วย ฝากกดติดตามกันเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวจะมี ถ่ายรูป เป็นบางส่วน คือปกติแล้วเนี่ยผมไม่ได้ ไม่ได้ใส่หน้ากากนี้ทุกวันนะครับแค่จะใส่หน้ากากตรงเนี้ย เกือบทุกวันนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับนี้ บ๊ายบายครับ ผมจะไปยังไงดีไปแบบเท่ๆหรือว่าไปแบบกาวๆดี โอเค ซีเจ ซีเจเหรอ ไม่ใช่ ก็ อย่าลืมพักผ่อนให้มากๆนะครับผม สำหรับนี้ บ๊ายบายครับ เจอกัน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นานๆทีเนี่ย ไปละ ที่ผมดูเนี่ยผมดูตัวเองอยู่นะ แต่ว่าผมไม่ได้มองกล้อง ผมมองตัวเองในมุมของ นั่นแหละ ไม่ได้มองกล้อง เดี๋ยวจบสตรีม เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดู บ๊ายบาย เจอกัน สักที บาย